มังกี้ไดเรกแบร์วอชอ้าปากค้างสตูดิโอน้ำนมข้าวโพดสติมา ขอบคุณครับสปอนเซอร์มาอย่างนี้ก็ต้องมีสปอนเซอร์กันเนาะ
ใช่
ขอบคุณเลยครับ
ขอขอบคุณ Monkey Direct ค่ะ
Monkey Direct นะฮะไม้มอบสาจารย์นี่นึกถึงเลย Monkey Direct นะฮะ 1,000 เท่าไหร่
1,890 บาทค่ะ
1,890 บาทนะฮะผมบอกเลยนะว่าเป็นเกรด A นะทนสวยแล้วก็
มีประโยชน์
มีประโยชน์นึกถึงนี่เลยนะ Monkey Direct เลยครับผม
ขอขอบคุณน้ำนมข้าวโพดสติมาครับ
คุณแบบอยากจะซื้อไปเป็นน้ำปานะ
อันนี้ก็เหมาะมากๆใช่
ไปแบบโรงทานหรืออะไรอย่างนี้ สามารถเหมาไว้ได้เลยแอดสติมา8ครับผม
ใช่ค่ะ
ขอขอบคุณ Bear Wash ครับ
แอลกอฮอล์คลีนนะฮะสะอาดมั่นใจปลอดภัยทุกวัยนะฮะมีเป็นแอลกอฮอล์
และเป็น food grade
75% พร้อมกับแอลกอฮอล์500 มิลลิลิตรราคายังไงครับคุณแอร์
โอ้ เพียง 690 บาทค่ะ เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Line Official @bearwash9 ค่ะ
จัดเลยจ้า
ขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
นี่เลยฮะถ้าคุณอยากจะได้งานโฆษณานะราคาไม่แพงซึ่งตอนนี้นะมีคนผลิตสินค้าขึ้นมาใหม่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
แล้วมองว่าโอ้โหจะทำวิดีโอโฆษณาอย่างเงี้ยทำยังไงอ่ะแพงไหมเนี่ย
ให้มันน่าสงสัยเนาะ
เพราะฉะนั้นนะลองโทรเข้ามานะปรึกษาเราเรามีทางออกให้คุณเสมอไม่ว่าจะมีงบน้อยงบใหญ่งบกลางงบขนาดไหน
อ่าฮะ
อ้าปากค้างสตูดิโอครับผม บ้านหลังนี้เป็นหลังที่
3
3เนาะ
ค่ะ
หลังที่3ที่ซื้อ
ใช่ค่ะ
ครับ
โดยการเจาะ บ้าน
เจาะ
ครับ
เจาะกำแพง
กำแพง
ครับ
ใช่ค่ะ
ของหมู่บ้านเข้ามา
ค่ะ
ครับ
ซื้อบ้านคือเรามีบ้านติดกำแพงหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก็เลยซื้อบ้านติดกัน
ใช่ครับ
แล้วเจาะกำแพงหมู่บ้านซะเลย
ครับ
แล้ว มีทางเชื่อมกัน
ใช่
อ่าฮะ
รั้วบ้านเรากับบ้านใหม่เชื่อมกัน
อ่าฮะ
ครับ
โอเคคราวนี้ซึ่งทางเชื่อมเนี่ยมีบ่อน้ำอยู่ด้วย
คือตอนนั้นที่ยืนอยู่ข้างบนบ้านหลังโน้นนะคะ
ครับ
ได้ยินเสียงนาค
นะ
ก็เลยไม่รู้ว่าคืออะไร
นาคคือพญานาคอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ้าวมาจากไหนอ่ะมา
มีรูปปั้นพญานาคอยู่กลางบ่อ
เหรออ้าว
พี่ไปเอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยหรอคะ
ซื้อมาจากร้านธรรมดา
ก็มาตั้งแบบเองใช่ไหมคะ
ครับ
อ้าวแล้วทำไมนาคถึงมา
ไม่รู้หรือได้ยินเสียงแค่นั้นเอง
คราวนี้ในส่วนของคุณที่คุณพูดถึงตลอดเรื่องอนันตริยกรรม หนึ่ง
ค่ะพ่อค่ะแม่
ครับพ่อครับแม่
สองทำสงฆ์แตกแยกเนาะ
ทำสงฆ์แตกแยก
สามทำร้ายพระพุทธเจ้าแม้แต่ข้อห่อพระโลหิต สี่คือฆ่าพระอรหันต์
อ่าฮะ ผมถามงี้เลย มีอะไรสักข้อไหมฮะ
ยัง
ไม่น่าเนาะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่เจตนาไม่ออฟ
คือหนูมองว่า
แต่มันแรงนะ
แต่ว่าเขาว่าจิตใจเขาดีไงก็เลยบอกว่าเขาไม่เจตนาหรือเปล่า
เอาอย่างสมมติครับ
คือหนูมองว่าถ้าเป็นอะไรนะ
ไปพ่วงกับใครหรือเปล่าอ่ะ
ขออนุญาตนะ
ครับ
ขออภัยพี่ต่อฆ่าพ่อฆ่าแม่ไหม
โอ้ไม่หรอก
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
แต่เคยเถียงเคยว่านะเคย
เอ้ยแต่เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ
ใช
ค่ะหนูก็เค่ย
โอ้
แต่ไม่ได้ตีพ่อตีแม่
ไม่
ไม่เคยครับ
ไม่น่าเลยเพราะว่า
มีแต่โดนพ่อตี
ยิ่งคนเล่นพวกนี้ด้วยค่ะ
เพราะว่ายิ่งต้องนับถือเลย
first เลยอ่ะ
ถูกไหม สอง
พุทธเจ้าไม่ได้เจออยู่แล้ว
พระเจ้าตัดทิ้งไปข้อนี้
ตัดทิ้งไปแล้วก็อะไรอีก
ทำสงฆ์แตกแยก
ทำสงฆ์แตกแยกมีไหม
ทำสงแตกแยก
มีไม่มีครับเพราะผมก็ไม่เคยไปทำอะไร
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนสร้างพระ
ใช่ค่ะ
ก็เราเป็นคน
ใช่
แต่เราเป็นคนทำ
ทำ
ใช่ครับ
ใช่เรารับ
พระ โดยการ
คือ
ลงยา
อย่างนี้
ลงยา
เพิ่มเติมให้อย่าง
ครับ
เขาเรียกทำสังฆเภทเนี่ย
อืม
ในการทำสังฆเภทมันเป็นกรรมที่คอนเนคกันได้ เช่นสมมุติว่าผมอยู่ในสำนักเดียวกับพี่เจพี่เจเป็นเจ้าสำนัก
อืม ครับ
ผมเป็นพระที่เป็นอันเตวาสิกคือเป็นลูกศิษย์
อืม
และอันนี้ก็เป็นลูกศิษย์เหมือนกัน
อือฮึ
อยู่ดีพี่ต่อเป็นคนนอก มาติดต่อผม
อืม
สมมุติจะทำอะไรบางอย่าง
ครับ
ให้เจ้าสำนัก
อืม
ผมมาได้จากพี่ต่อแน่ๆ
อือฮึ
คราวนี้ผมก็จะทำ อันนี้ก็เป็นคนที่อยู่ในสำนักเดียวกัน ก็อยากจะทำเหมือนกัน
ครับ
ทำให้คนในวัดทะเลาะกันได้
อืม
อันเนี้ยพ่วง
ก็แบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งเหนือฝั่งใต้ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
พ่วง อ๋อ
อันนี้คอนเน็ก
พอจะเข้าใจอยู่ว่า มีคนอยากจะให้เราทำลงยาให้
อืม
หลายเจ้าแต่เราเลือกลงแค่เจ้าที่เรา
ครับ
ไว้ใจได้
ทำประจำ
ที่เรามั่นใจในทางธุรกิจของเรา
ใช่คือเป็นลูกค้าประจำเราก็จะไม่ทิ้งเขาเราก็จะทำให้เขา
อ่าฮะ แต่นี่มันเป็นเรื่องของลูกค้า
แต่ว่าอนันตริยกรรมมันมีอยู่ข้อหนึ่งค่ะพี่เจอนันตริยกรรมอะค่ะ
ครับ
มันเป็นอเจตสิก
อืมคือ
ก็คือไม่เจตนาก็ผิด
ไม่เจตนาก็ผิด
ใช่
ใช่มันคอนเน็กกันได้
อ่า
ทีเนี้ยปัญหาแล้วล่ะถ้าไม่เจตนาก็ผิดเนี่ยแสดงว่าเราอาจจะไม่รู้
อ่าฮะ
แต่คำพูดเนี้ย ที่หนูได้ยินชัดเจนแล้วหนูก็ไม่ค่อยมีความรู้นะ
ครับ
คือมันตลอดการเดินทางจากแบบ จากที่บ้านมาทำงานที่นี่ไง
อือฮึ
เออว่าอนันตริยกรรมนะอนันตริยกรรมนะอนันตริยกรรมนะแล้วหนูก็กลัวลืมว่ามันคืออะไร
ครับ
นั่นแหละ
อ่ะผมไม่รู้นะว่าไปทำอะไรตรงไหนยังไงเมื่อไหร่เพราะว่าทางพี่ต่อก็ไม่รู้อยู่แล้ว
ไปลองคิดดูแล้วกัน
ครับ
อืม
นั่นคือเรื่องของน่าจะเข้าข่ายคือเรื่องของสงฆ์
คือ
แต่หนูมี
แตกแยก
คำว่าสงฆ์แตกแยกมันอย่างนี้เพิ่มเติมให้
คำถามดีกว่า
อ่า
แค่ไม่ลงทำสังฆกรรมร่วมกันถือว่าเป็นนะครับ
เหรอ
ไม่ลงทำสังฆกรรมเช่นพระต้องลงอุโบสถเพื่อทำปาฏิโมกข์
อ่า แต่มีพระองค์หนึ่งไม่ยอมมา
ถ้าสมมติว่าพระองค์นี้ขึ้นปาฏิโมกข์อย่างเงี้ยพระ
ใช่
อ่า
อีกองค์หนึ่งบอกว่า
ลง กูไม่ไปแค่นี้ก็โดนนะครับ
เหรอเอาแต่นี่พระเขาก็ผิดศีลเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็เขาโดน number one อันนี้ number two
คือหนูอ่ะ
อ๋อเราเป็นจุดพ่วงในการตัดสินใจของพระ
อันนี้คืออีกเคสนึงนะที่หนูบอกว่าคือหนูเรียนมาตั้งนานหนูก็ไม่รู้ว่า
เออ
แล้วมันเป็นอเจตสิกอะมันจะเป็นได้ยังไงอะแล้วเราจะรู้ได้ไงเดี๋ยวเพิ่งมาเจอวันเนี้ยว่า
อันนี้อยู่ในหมวดธรรมวินัย
อ่าฮะ
เออใช่
โดนอยู่แล้วเพราะพระเทวทัตโดนข้อนี้นะครับ
อ่าฮะ
เพราะพระเทวทัตที่โดนอนันตริยกรรมที่ตกนรกเลยเนี่ย
ครับ
คือข้อพระโลหิต
นั่นคือทำสังฆเภท
อืม
ก็คือทำให้สงฆ์สองสำนักสำนักเดียวกันเนี่ยไม่ลงทำสังฆกรรมพร้อมกัน
อ๋อหนู แยกกัน
ครับ
นั่นแหละ
อนันตริยกรรมผมเอางี้ละกันคือตรงนี้ไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าไปทำอะไรมาแต่นี่ในเรื่องของความผิดก็อย่างที่คุณลองศึกษาดูแล้วกันว่าความผิดนี้จะเป็นยังไงอะไรยังไงแต่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ได้
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
หรืออาจเกี่ยวข้องโดยตรงเลยก็ได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลผมขอสืบก่อนแล้วกัน
อาจจะเกี่ยวข้องก็ได้ จ้ะ
นะเรามีอีกข้อหนึ่งเรื่องของอนันตริยกรรมแล้วก็ในเรื่องของของที่เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมีคนทำมา
มีคนทำอะไร
อันนี้เดี๋ยวว่ากันค่อยๆสืบไปก่อนคราวนี้พอถึงบ้านหลังนี้คุณเห็นอะไรไหม
อ่า ณตรงนี้เลยยังแต่แค่จากมองจากบ้านหลังนู้นน่ะหนูแค่มองเห็นผู้หญิงที่อยู่ข้างบนผู้หญิงชุดไทยน่ะ
ชุดไทยอยู่บนนี้ห้องนี้
ใช่ที่ ใส่ชุดไทยสีเข้มๆมาไม่น้ำเงินก็แดงเข้มอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เนี่ย มีคนเดินสวนลงมา
ใครอ่ะ
หนูก็รู้ว่าใครเห็นแป๊บเดียว
ผู้หญิงผู้ชาย
น่าจะผู้หญิงอะ
อ่าฮะแต่ไม่ใช่ใส่ชุดไทย
เพราะเห็น บอกไม่ได้จริงเพราะเห็นแค่ชายผ้าถุงหรืออะไรแวบๆอะ
จากการสำรวจพื้นที่บ้านหลังนี้ในที่สุดเราก็ขึ้นไปถึงห้องที่คุณอ๊อฟเห็นวิญญาณผู้หญิงชุดไทยซึ่งปรากฏว่าห้องห้องนี้เป็นห้องของลูกชายเจ้าของบ้านครับ
เนี่ยหนูเห็นจากห้องนี้ หนูเห็นจากห้องนี้
เห็นจากห้องนี้ อันนี้ห้องใครครับ
ห้องเคยเป็นห้องลูกชายเก่า
ห้องลูกชาย อ้าวแล้วตอนนี้
เขาให้เพื่อนอยู่แล้วเขาขึ้นไปอยู่ข้างบน
อ่ะอยู่ไหนผู้หญิงชุดไทย
ใช่เพราะหนูมองจากตรงนู้นนะก็คือเห็นห้องนี้แหละ
อยู่ตรงนี้
เขาอยู่นี่ เขามาจากไหน
ตอนนี้เขาไม่อยู่
อ่าฮะ
แต่ว่า ภาพที่เห็นอะคือเขาอยู่ตรงนี้
อือฮึ
อยู่ตรงนี้แหละตรงกลางตรงนี้เขาชอบอยู่ตรงนี้ที่โล่งๆตรงเนี้ย
ครับ อืม ครับแล้วเขาเป็นไงฮะเขาเป็นใครมาจากไหน
ถามว่าเขาถามว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเขาก็แค่แบบมองอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แสยะยิ้มอย่างเดียวอะ
อืม เหรอก็ยืน
เขาไม่ยืน
คนก็ล้อมวงแล้วก็มองเงี้ยเหรอ
เขา แต่เขายืนท่านี้นะเอ้ยคุณหันมาเมื่อกี้นี่
ครับ
แล้วก็หันมาหาฟังไม่ฟังเนี้ย
ผมให้กล้องเห็น
อ๋อแล้วคุณก็หันมาฟังเนี้ยประมาณเนี้ย
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วเขาก็มีสบายของเขาแต่ก็เลยงงว่าแบบ
แล้วมาได้ไงครับ มีผลอะไรไหมเอางี้ดีกว่า ถ้าไม่มีผลอะไรก็ผ่าน
อยู่ที่ประจำ
อยู่ที่ประจำ หมายถึงอยู่ได้ไง
อยู่ที่นี่ประจำสอบไอ้นะ
อืม
ผู้หญิงคนนี้คือใครแอร์มองว่าเขาอะอยู่เดิม
อืม
อยู่เดิม อาจจะอยู่มานานแล้วก็ได้
ครับโอเค
อ่าฮะ แล้วถามว่าเกี่ยวอะไรกับ
เกี่ยวอะไรกับทางบ้านดีไหมมี กับตัวที่พี่เขาเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
แอร์ก็ยัง เห็น เรื่องของกับเรื่อง จำผู้หญิงที่แบบตาโบๆได้ปะ
ครับ
ลอยมาอีกแล้วพี่
อยู่ไหนครับ
คืออยู่ดีเขาก็แสดงตัวเนาะ
เออ
แล้วเขาก็แบบว่า
แสดงตัวแล้วพูดด้วยนะ
ไม่พูด
ไม่พูดด้วย
ไม่พูดด้วยแต่ว่า เป็นผู้หญิง ตัวไม่ใหญ่
อ่า
ผอมแห้งเล็ก
เขาอยู่แล้วบ้านเรามีอะไรไหมครับ ที่เป็นผีจำ
เขาจะทำให้คุณมีอะไรอะสิ
ยังไงมีอะไรอ่ะ
คือเขาแบบคือเขาอะเอามืออย่างเงี้ยเกาะอย่างเงี้ยเกาะแล้วเขาก็ขี่อะคือขาก็อยู่ฝั่งนี้ขาก็อยู่ฝั่งนี้แล้วเขาก็เกาะอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา
นึกออก ขี่คอแล้วก็เกาะแล้วก็จะบิดอะไรบางอย่าง
ใช่ใช่แล้วก็เกาะแบบเกาะแน่นเลยอะ ตาโบโบอะ
อ้าว แล้วมาจากไหน
น่ากลัว
เดี๋ยวนะดุ
เกาะเกาะ
ใช่
คือหมายถึงว่าเขาไม่ได้เกาะณเวลานี้แต่เขา
เขาเกาะให้ภาพให้เห็นเฉยๆว่าเขาเกาะ
อ๋อส่งภาพมาให้เห็น
อือหือ
แล้วเขา ทำไมถึงต้องมาทำนะกับพี่ต่อ นี่คุณไม่เกรงใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนคอเลยนะ ผีตาโบเนี่ย
บางอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะข้ามล่วงไม่ได้เนาะ
อ่าฮะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีพุทธคุณของท่านแต่ถ้าเป็นเรื่องอะไรที่มันเกินกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสามารถป้องกันได้อันนั้นมันก็แล้วแต่วิบาก
อ่า อ่าฮะ คือกำลังจะบอกว่าอันนี้มันคือวิบากกรรม ผู้หญิงตาโบที่มาเนี่ย สมมุติอาจจะเป็นของแต่ของนี้สามารถมีตั๋วหนึ่งที่บอกว่าฉันเป็นเจ้ากรรม
ไอคิดอย่างนั้นใช่
คุณนะ เขาถึงสามารถทำอะไรต่างๆนานาได้
หนูคิดอย่างนั้น
ผู้หญิงคนนี้ถ้าเราสื่อสารได้เราสื่อสารได้ไหม
เขาไม่สื่อสารเขาพูดไม่ได้
อ๋อ
พี่หนักฝั่งนี้เหรอคะ
ฝั่งซ้าย
ซ้ายครับ
โอเคเพราะว่าเขาเอาหัวมาฝั่งนี้ค่ะ หัวฝั่งนี้แล้วก็ขามาฝั่งหนึ่งตรงนี้ขามาฝั่งหนึ่งตรงนี้มือก็เกาะอยู่ตรงนี้
บิด
แล้วก็ เกาะหนักไปฝั่งนี้ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ผีที่เขาเกาะผมอยู่เลยจะทำยังไงดี
ครับ เออ
มีทางแก้ไหม
อย่าเพิ่งแค้น <laughs> เขาไม่ได้ถ้ารู้เขาจะโกรธ
ครับ ผมเป็นคนที่ว่าไม่ได้เลยพี่
อืม
ผมเป็นคนที่ว่าผมถ้าผมแค้นใครไม่ได้เลยคุณอยู่10 คนผมไปคนเดียวไปได้ผมไม่กลัว
อืม
ผมไม่ได้เลยนะพี่ ผมรู้ว่าถ้าใครทำผมนี่นะเอาผมรู้เลยนะผมไม่เคยกลัวใครพี่ไม่กลัว ผมไปทุกที่
แต่วิบากกรรมต้องยอมรับผลกรรมก่อนนะคะ
ครับ
คราวนี้คือผู้หญิงคนนี้ก็คือกรรมอยู่แล้ว
มัน
ครับ
ถูกไหม
ก็กรรมบวกของแหละ
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาไปถามว่าผมไปทำอะไรเขาอะผมไม่รู้
กรรมบวกของนะ
กองบวกของแหละ
เดี๋ยวเก็บหาข้อมูลไปเรื่อยๆตรงนี้คุณออฟครับผู้หญิงชุดไทย ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตัวพี่ต่อ
ก็ขอดูห้องลูกหน่อยได้ไหมคะ
ได้
อ่ะถ้างั้น ไปครับ